อ่าสวัสดีครับ วันนี้จะมา unbox Keyboard จากทางค่าย Teamwolf รุ่น Skill CIY อ่า CIY คืออะไรเดี๋ยว เดี๋ยวหลังคลิปผมทำให้ดูนะครับ เรามาพบกับ Keyboard กันเลยดีกว่า นะครับนี่ตรงเป็น body เป็นแบบปุ่มลอยนะครับ มีโลโก้ Teamwolf ด้วยเห็นไหมครับอืม อ่ามี CIY ดูกันก่อน มีโลโก้ Skill เห็นไหมครับ ชื่อรุ่น มีเหล็กตามร่องด้วย ให้ดูกันแบบละเอียดเลย ด้านหน้าเสร็จแล้วเราไปดูด้านหลังกันบ้างครับ โอ้รุ่นใหม่ๆนี่จะมีบาร์โค้ดแล้วนะโอ้ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปทำอะไรได้เหมือนกัน โอ้หรูหราครับอ่ะดูวัสดุกันก่อน ไม่แน่ใจมันคืออะไรอ่ะลูกค้า ช่วยบอกผมด้วยนะครับบางที หลายคนถามไฟดูดไหมผมใช้แล้วก็ไม่เห็นจะดูดเลยนะครับ ตรงนี้ไม่มียางนะครับอ๋อไม่เหมือนรุ่น ไม่มียางกันลื่น มียางกันลื่นให้ก็มีตรงนี้ครับ ด้านล่าง สองจุด มาก่อนก่อนเสียบสายโอ้มีอะไรให้ดู อ๋อ ยู เอส บี ครับโอ้มีหุ้มพลาสติกอย่างดี มีระดับจริงๆ เป็น สองจุดศูนย์ นะครับ Gold Plate ยู เอส บี Gold Plate อ๋อเสียบ ดูไฟกันเลยดีกว่า อ๋อ สวยงามว่าไฟเรนโบว์ สวยจริง อ่าไม่ได้มีดีแค่ไฟนะครับตอนนี้มีลูกเล่น หลายอย่างเลยครับอ่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูกดฟังก์ชัน บวกกับ เอฟ เก้า ครับ อันนี้เรากด เอฟ เอ็น บวกนะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้ มันจะเร่งให้มันเร็ว ดูลูกเล่นต่อไปเลย อะไรเนี่ย อืม สีจะเป็นสีตามแถวเลยนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ อาร์ จี บี หรืออะไร เป็นสีเลนไฟเรนโบว์ครับ ปุ่มไหนสีไหนสีนั้นครับ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง จะเปลี่ยนแปลงแค่ลูกเล่นเท่านั้นครับ ไม่มีไฟครับ หนึ่ง สอง สี่ ห้า มีลูกเล่นเจ็ดลูกเล่นครับ อ่ะยังมีอีก ยังกดฟังก์ชัน นะครับ ตรงปุ่มเลขหนึ่งจะเห็นไหมจะมี ซี เอ็ม หนึ่ง Customer ครับ ซี เอ็ม เรากดกันเลย อันนี้ผมไม่ได้ตั้งโปรไฟล์อะไรไว้ครับ อ่ะมันก็จะไม่ เป็นไฟปกติ เราสามารถตั้งไฟ ตามที่เราต้องการได้สามโปรไฟล์นะครับ อ่ะ ต่อไปกดฟังก์ชัน F กดบวกเลขสี่จะเป็น ไฟเต็มบอร์ด ต่อ ฟังก์ชันเลขห้า อาจจะเป็นเกมแนว MOBA ครับ MOBA ฟังก์ชัน เอฟ หก จะเป็น เอฟ พี เอส จะมีขึ้นตาม ดับเบิลยู เอ เอส ดี แล้วก็ลูกศรครับ เราถ้าเราตั้ง Customer จนไม่รู้จะ กลับยังไงแล้ว แล้วก็กดฟังก์ชัน อี เอส ซี ครับ อ่ะ ก็จะรีให้ทั้งหมด รีค่าให้ทั้งหมด อ่า อ่า ต่อไป เป็น ซี ไอ วาย ครับ อ่า ถาม ซี ไอ วาย ก่อน อ่ะ ซี ไอ วาย คืออะไร อ่ะ มันคือถอดสวิตช์นะครับ เราสามารถถอดสวิตช์เปลี่ยนเองได้ เปลี่ยนแคปได้ไม่พอยังเปลี่ยนสวิตช์ได้อีก อ่ะ เดี๋ยวผมขอปิดไฟก่อนนะครับ ปิดไฟ อ่า อันนี้ครับ แกะแคป เป็น blue switch โดยในกล่องมันจะมีรุ่นนี้มันจะมีแถมมาให้สี่ สี่สีแล้วครับสวิตช์ละสี มีดำ มี มีฟ้า มีน้ำตาล มีแดงครับ แล้วก็มีครีมให้หนึ่งอัน หรูหราครับ ซี ไอ วาย โอ้โห แพคเกจจิ้งเขาหรูหรูพอสมควร Teamwolf ครับ สแกนโลโก้ Teamwolf อ่า เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย ว่ามัน ซี ไอ วาย ยังไง เราก็ไอเอาเนี่ยเห็นนะหัวครีมสองอันเนี้ยไปแง้มตรงสวิตช์ตรงนี้ปึ๊บสอดเข้าไปปึ๊บดึง ยกไม่ต้องเยอะปึ๊บดึงมันตึงเนี่ยครับ โอ้โห ถอดสวิตช์ได้เลย ถามว่าอ่ะสวิตช์นี้กดให้ได้ห้าสิบล้านครั้ง เราก็เรากดเสร็จแล้วเราไม่ต้องทิ้งบอร์ดเราก็ซื้อสวิตช์มาเปลี่ยนใหม่ เนี่ยเราก็เอาสวิตช์พวกเนี้ย อันนี้ของลูกค้าครับผมไม่กล้าแกะยัดเข้าไป เราอยากวันไหนเราเบื่อ เอ้ยอยากเปลี่ยนเป็น red เอาวันนี้อยาก black ว่ะเอ้ยวันนี้ brown เอาวันนี้ blue ก็ได้อะไรเงี้ยก็คุ้มครับตัวนี้คุ้มราคา ดูดีๆครับดูขั้วดีๆใส่เข้าไปไม่งั้นเดี๋ยวเสียได้ อันนี้ของลูกค้าไม่ใช่ของผมอะโอเคกดติดโอ้นึกว่าเสียแล้วผม test ghosting ให้เลย ผมไม่ขยับกล้องนะผมเดี๋ยวผมดูให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะ ghosting รวมๆได้แปดปุ่มนะครับหกเจ็ดหกอ่าบางทีก็ได้อ่ากด shift เพิ่มอ่าถ้ากด shift เพิ่มกด enter ได้ไหมอ่าได้แปดปุ่มครับ ghosting สูงสุดเป็นไงกันบ้าง กับคีย์บอร์ดจากทางค่าย Teamwolf รุ่น ซี ไอ วาย ใครที่สนใจติดต่อได้ทางลิงก์ด้านล่าง หรือว่าจะ inbox ไปหาเฟซเพจหรือว่าทางเฟซส่วนตัวผมก็ได้เฟซผมตอบเร็วสุดคือเฟซส่วนตัวครับ ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ